สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาลอกใบจากให้ดู อันนี้ลอกไว้แล้วเห็นไหมคะ แต่ใบใหญ่นะ ใบใหญ่มากนะ ลอกไว้เรียบร้อยแล้ว เยอะเลย แต่ยังไม่ได้ตัดนะ ตัวนี้ไม่ได้ตัด อันนี้มัดไว้ เอาไว้เป็นชุดๆ เพราะว่าพอเราปล่อยเฉยๆมันงอแล้วมันไม่สวย เราก็เลยมัดไว้ นี่ เยอะ พอดีมีออเดอร์เข้ามามีคนมาสั่งซื้อเราก็เลยเตรียมไว้ อันนี้เป็นใบใหญ่นะ ชุดนี้ นี่เป็นใบที่เราจะใช้ลอก เห็นไหมคะ มาเป็นม้วนเลยเนี่ย เยอะ เยอะมาก ให้ดูว่าม้วนใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เห็นปะเป็นมัดเลย มัดใหญ่ เดี๋ยวจะลอกให้ดูนะคะ เริ่ม จากใบนี้ วิธีการ คลี่ใบมันออก เห็นไหมว่ามันมีความใหญ่ ดูนิ้ว เอานิ้วไปทาบ เอานิ้วไปทาบจะเห็นว่ามันใหญ่เลย แล้วก็เลื่อนมาตรงที่ปลายมันมีเรียกว่าเล็กสุดที่เราจะใช้แล้ว เราก็พับไปครึ่ง พับกลับไปกลับมาสองที เห็นนะ แล้วก็ดึงออก ดึงออก ตรงนี้มันจะมีขอบมุมของใบนะ มันมีความแข็งอยู่ เราใช้ข้างนี้ ดึง แล้วเอาเล็บช่วย เห็นนะ เอาเล็บช่วย ดึงให้มันฉีกออกมาแล้วก็ สองมือ ทำอย่างนี้ ตัวนี้กดใบ กดใบเพื่อให้มันเรียง ไม่ให้มันพับ ตัวนี้ไว้ดึง เพื่อจะลอก เห็นไหมคะ ออกแล้วนะ เริ่มออกแล้ว ค่อยๆ ประคองไปเรื่อยๆ นะ เห็นไหมคะ นี่ก็ดึงไปเรื่อยๆ นิ้วโป้ง สองอันช่วย ตรงนี้ล็อก ตรงไหนขาดไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดที่หลังได้ ไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อน ไม่ต้องรีบ พอมาโคนเนี่ย พอตรงโคนใบเนี่ยมันจะแข็งเราไม่เอา เราตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้งเลย เพราะมันมีความแข็งของมันอยู่ เห็นไหมคะ เก็บรายละเอียด ให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนนะ ให้ดูเป็นไง ใหญ่ ใบใหญ่แล้วก็ยาวด้วยเห็นไหมคะ ประมาณนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดแล้วก็ทิ้งเอาออกเห็นไหมได้แล้วหนึ่งใบ เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งใบนะคะ ใบนี้เอา อีกหนึ่งใบจะทำให้ดูเห็นไหมมันมี ลักษณะของสันใบแข็งๆอยู่ อันนี้เอาเปลี่ยนแล้วกันเหมือนจะมีใบเสีย มีความแข็ง แล้วก็พับ กลับไปกลับมานะ สองที แล้วก็ดึง แล้วก็ฉีก นิ้วช่วย สองอันช่วยกันค่อยๆ นะคะเหมือนเดิม ดันไว้ แล้วก็สองนิ้วโป้งช่วย ค่อยๆค่อยๆไล่ใบ เอามาถึงโคนใบแล้วมันเริ่มแข็งแล้วก็ตัดทิ้ง แล้วก็ดูละเก็บรายละเอียด ตะกี้ที่เราลอกไว้ไม่หมด ค่อยๆค่อยๆเอาเล็บค่อยๆค่อยเลาะ เอาที่ออกได้อะนะ ไหนออกไม่ได้ไม่เป็นไรนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็ตัดไอ้ตรงที่เราไม่ต้องการทิ้ง เก็บชายที่มันขุยๆนะตรงที่มันขุยๆยืดๆ ไปไหนไม่มีก็ไม่ต้องตัดวันนี้มี เนี่ยประมาณนี้แค่นี้เอง นะก็ทำแบบนี้ทุกใบแล้วก็เราค่อยมาวัดความยาวและตัดทีเดียวนะคะก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือใบจากลอกนะคะ ใบจากลอกที่เราเอาไป ใช้ ทำมวนยาสูบนะคะ แต่เราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เด็กหรือใครสูบนะแต่ว่ามันเป็นอาชีพของชุมชนเรานะคะ ก็ขอบคุณมากติดตามกำลังใจค่ะแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะตรงนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ